ปากบอกเน้นโปรตีนให้ลูกใช่ไหมพวกเธอ เช้ามาสั่งทุเรียนให้ลูกเลย <laughs> ในไลน์กลุ่มขายของหมู่บ้านนะพวกเธอ ราคามันก็น่าโดนน่าตำมาก ฉันก็เลยจัดมาให้ลูกกล่องหนึ่ง วันในคลิปนี้น้องปิมเขาก็เป็นตัวร้อนๆหรอก ตื่นมาเขาก็เลยบอกเขาไม่กิน มีแต่น้องปื้มกับฉันนี่แหละกิน ส่วนสามีฉันก็ไปทำงาน ไหนคนไม่สบายพวกเธอ พอจะได้ออกไปเที่ยวนะ ร่าเริงนะ พาเด็กๆมากินไอติมที่โลตัสกัน ก็แซวน้องปิมว่าน้องปิมจะไปได้เหรอลูก ไหนบอกว่าตัวร้อน ไม่แม่ หนูหายแล้ว หนูกินยาหนูหายแล้ว มาด้วยกันหกคนหรอกพวกเธอ ฉัน น้องปิม น้องปื้ม แล้วก็พี่สาวบ้านใกล้กันนี่แหละ แล้วก็ลูกเขาอีกสองคน ชอบมาก ลูกแม่มาก ชอบช็อกโกแลตนะพวกเธอ ส่วนน้องปื้มก็บอกปื้มจะเอาเรนโบว์ ตอนแรกก็เล่นด้วยกันอยู่ที่บ้านนะพวกเธอ แม่ๆนี่แหละคุยกันว่าอยากพาเด็กมากินไอติม มากินไอติมก็กินไอติมจริงๆนะพวกเธอ เดินเข้ามาถึงก็พาเด็กไปซื้อไอติมเดลี่ควีนนี่แหละ กินที่โลตัสน่ะ มันก็อยู่ใกล้ๆศูนย์อาหารเนาะ ก็เลยพาเด็กนั่งกินตรงนั้นแหละ ส่วนฉันก็ไม่สั่งหรอกพวกเธอ รอกินของเหลือลูกนั่นแหละ <laughs> น้องปิมเขาก็บอกอยู่ว่าแม่ช่วยกินไหม มันจะละลาย ให้แม่ตักแค่เนื้อไอติมนะพวกเธอ แต่ตรงโคนๆน่ะเขาไม่ให้กิน เขาอยากกินเองตรงกรอบๆน่ะนะ <laughs> กินไอติมเสร็จฉันก็เลยถามว่ากินข้าวมันไก่ไหมล่ะลูก หิวข้าวไหม มันก็น่าจะเกือบบ่ายโมงแล้วแหละพวกเธอ ออกจากบ้านก็เที่ยงแล้วนะ เขาก็บอกกินแม่ หนูอยากกินข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่บ้านฉันก็ซื้อมาจานเดียวเหมือนเดิมนั่นแหละพวกเธอ ฉันก็ขอถ้วยกับคนขายมาด้วยอันนึงมาแบ่งให้น้องปื้ม น้องปื้มก็เห็นพี่ๆกินแหละ ก็เลยอยากกินกับพี่ ปกติถ้าได้กินไอติมแล้วจะกินเหรอข้าวนะ ไม่มี ไม่กินนะ พูดดักอีกก่อน เดี๋ยวก็หาว่าฉันงกอีก ซื้อข้าวให้ลูกกินสองคนจานเดียว ถ้าลูกฉันกินไม่อิ่มฉันก็จะไปซื้ออีกอยู่พวกเธอ ซื้อมาสองจานน่ะ ไม่กินฉันก็ต้องได้กินไง แต่ฉันไม่อยากกินน่ะ <laughs> เนี่ยพวกเธอเห็นไหมที่ฉันตักให้น้องปื้มในถ้วยน่ะ กินไม่หมดนะพวกเธอ แค่นั้นน่ะ ไอติมก็ตั้งโคนหนึ่งเนาะ ทั้งกินข้าวทั้งกินไอติมน่ะ ดูสิน่ะ ตั้งเรียงกันไว้ <laughs> กินข้าวอยู่ก็เหลือบไปมองแต่เครื่องเล่นเนี่ยพวกเธอ พูดตั้งแต่ตอนกินข้าวแล้ว น้องปิมก็บอกแม่เราไปเล่นตรงนั้นกันไหม อันน้องนี่ก็บอกปื้มจะเล่น ปื้มจะเล่น ฉันก็เลยบอกว่าแม่ให้แค่คนละเหรียญพอนะ วันหลังมากับพ่อเดี๋ยวก็ได้เล่นอีกอยู่ วันในคลิปนี้พ่อเขาก็ไปทำงานแล้วพวกเธอ ก็เลยมากับพี่ๆเพื่อนๆบ้านใกล้กันนี่แหละ เนี่ยเพิ่งเกิดเมื่อวานเนี่ยเล่นเกมเป็นแล้วตัวน้อยๆเนี่ย มาแค่นี้จริงๆพวกเธอมาโลตัสน่ะ แค่ที่ฉันอัดคลิปลงนี่แหละ กินไอติมกินข้าวเล่นเกมเนี่ยกลับบ้านแล้วนะ นี่กับข้าวฉันมาแล้วพวกเธอ แกงหน่อไม้ ฉันอยากกินพวกเธอ ฉันก็ซื้อในหมู่บ้านนี่แหละ เขาทำขาย อร่อยนะพวกเธอนะ ดูสิเข้มข้นมาก กลับมาหลับแล้วนะพวกเธอเนี่ย ทั้งน้องปิมน้องปื้มเนี่ย บ่าย 3ฉันจะหาข้าวกินเนี่ย ฉันลืมเล่าว่าน้องปิมอะกลับมาถึงบ้านเมารถ กินเยอะเกินนะพวกเธอ พุ่งออกเหมือนเดิมที่กินเข้าไปน่ะ ออกมาหมด <laughs> เนี่ยเห็นไหม พอฉันกินข้าวเสร็จแป๊บเดียวพวกเธอ โลตัสก็มาสั่งไก่ฉันแล้ว สั่งไก่อะไรล่ะ ส่งไก่ ส่งไก่ <laughs> น้องปิมเขาก็บอกว่าเขาอยากกินไก่ทอดหรอก ก็เลยสั่งโลตัสให้ ทุกวันนี้ฉันทอดไก่สวยไม่ติดกระทะนะพวกเธอ ฉันภูมิใจมาก รสดีแป้งชุบทอดเนี่ยพวกเธอ แป้งทอดกรอบเนี่ยอร่อยนะ แต่ฉันก็ไม่ได้แช่แป้งไว้ไง ฉันก็เลยฉีดน้ำปลาใส่ก่อนนิดนึง แล้วก็เอาส้อมจิ้มจิ้มเนื้อไก่นะให้มันลงไปในไก่ให้มันมีแบบรสนัวๆหน่อยนะพวกเธอ แต่ถ้าใครที่แบบหมักใส่แป้งไว้น่ะพักนึงน่ะ ฉันก็ว่ามันอร่อยเลยนะ เนี่ยพวกเธอดูสิ มันไม่ติดกระทะเลย มันสวย มันกรอบมากพวกเธอ ไปซื้อมาทอดเลยนะ ในคลิปก็ทำง่ายๆแค่นี้แหละพวกเธอ กับข้าวลูกก็แค่อย่างเดียวไก่ทอด ส่วนฉันก็กินแกงหน่อไม้นั่นแหละกับไข่ต้มเนาะ เสร็จแล้วก็ทำกับข้าวให้ลูกเนี่ย มันก็ยังไม่หิว ฉันทอดไก่เนี่ย 5 โมงกว่านะพวกเธอ น้องปื้มน้องปิมตื่นมากินเลยเห็นไหมนะ <laughs> น้องปื้มก็ถ้าเป็นข้าวเหนียวน่ะเขาให้ป้อนพวกเธอ แต่ถ้าเป็นข้าวสวยนะเขาก็จะตักกินเองแหละ แต่ฉันก็ไม่ได้ฝึกหัดอะไรเยอะหรอกพวกเธอ ถึงวัยกินเองเดี๋ยวเขาก็กินเองนั่นแหละ ไม่มีใครให้พ่อให้แม่ป้อนข้าวจนถึงโตหรอกเนาะ <laughs> ความสุขเล็กๆผ่านไปอีกแล้วหนึ่งวันนะพวกเธอ ก่อนจะจบคลิปกินข้าวพอดี ฝากวลีเด็ดมาเลยพี่น้องกินข้าว